มองภาพไม่ออกเลยว่าผมวาดอะไรต่อจากรูปดีวะ
มีเวลาวาดต้นไม้กับนกแต่ไม่มีวาดคนเนี่ยนะ
ต่อไปพี่ฟอง ต่อไปต่อไปป๊อก
พี่จงภูมิใจนะอย่างน้อยขี้มันก็ยังเหมือนเดิมนะ
หมวดนี้ชื่อว่าของเลียนแบบนะครับรูปแรกให้วาดกันก่อนคนละรูปแล้วรูปที่สองก็จะวาดต่อจากคนที่วาดมาก่อนนี้แต่ว่าเวลาจะน้อยลง เอ่ออ่ะวาดเลยครับผม เวลาเยอะเวลาเยอะเออวาดวาดสวยๆนะวาดสวยๆนะวาดให้คนอื่นวาดตามให้ได้
ยังไม่ได้คิดเลย
<laughs> ด้นสดเลยด้นสดเลยวาดอะไรก็ได้วาดอะไรก็ได้คือที่พี่ก้องวาดเนี่ยคนต่อไปเขาจะต้องมาวาดตามเราให้ทันแต่เวลามันจะน้อยลงนะครับผมง่ายๆจริงๆมันมีสุภาษิตนะที่พี่ก้องวาดเนี่ย เฮ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว
วาดกันเยอะจังวะ
ใกล้หมดเวลาแล้วของพี่นี่น่าจะสวยสุดแล้วในตี้ พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่แต่ก็ก็โม้ไปละ รอบต่อไปเวลามันจะน้อยลงนะครับผมมันทายังไงวะ
โอ้โห
กูจะวาดยังไง
ใครมันทำแบบนี้
อันนี้พี่
คนนะจับเวลานะจับเวลา
เฮ้ยเวลาจับเวลาจับเวลาเราต้องวาดให้เหมือนกับต้นฉบับมันมันต้องรีบวาด ชิบหายแล้วเวลารวมด้วยกับเวลาจำ โอเค
ไปต่อวะ
โอเคโอเค
ต่อวะ
โอเคโอเค
โอ้โหจำไม่ได้เลยสักกระจึ๋งนึง
พอจับได้พอจับได้เวลาจะหมดแล้ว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 เวลามันจะเร็วขึ้น
อ้าวลืม
กูจำได้แค่นี้อะ เวลาจะหมดแล้ว
ไอ้ปะวะไอ้เปล่าไม่รู้เอาแค่นี้แหละ
รู้อะไรเลยเนี่ยให้ตายเถอะ
จำไม่ได้อะ
เอาไว้แล้ว
โอ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมดจำไม่ได้อะจำไม่ได้
ไปแล้ว
โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รีบวาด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  รีบวาดรีบวาดใครมันวาดวาดเมื่อกี้กูอยากเห็นหน้าวาดเวลามันเร็วขึ้นเวลามันเร็วขึ้นเวลามันเร็วขึ้น ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว เร็ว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 
มันคืออะไรก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด
อะไรก็ไม่รู้มันวาดอะไรมาให้กูก็ไม่รู้
เวลาจะหมดแล้ว
ฮะ
จะมาตายมันจะลงไปอย่างนั้นเลย
ว้าว
เวลามีจำกัดเวลามีจำกัด
ใครมันวาดอะไรมาวะเนี่ย
จะหมดแล้ว
อะไร
เวลาเวลาเวลา
ยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลย
อะไรวะ
อะไร อะไร อ่ะ อยู่จำเก่ง เอา
เอ้ยจำเก่งอะใช่แต่รูปแรกคืออะไรดีกว่า
ว่าเป็นรูปนี้
แล้วจำไม่ได้อ่ะ
ใครเป็นวาด จะหมดแล้ว
โอ้ไม่ทันแล้ว
เวลา
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วตัวอะไรวะเนี่ย
อะไร วะดี
ทาสีก่อนทาสีก่อนอะไรวะ
อะไร
เป็นยังไงวะเมื่อกี้อะไรเนี่ยกูถามหน่อยว่าอะไร อันนี้ปะวะ
อะไรก็ไม่
เออ
ไม่ทันแล้ว
รู
ทัน้ไหมทันไหมทันไหม
อะไรเนี่ย
อะไร วะ
ห้าตัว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 
วะ
ใครมาบ้านลูกก็เรียกแค่คือตอนนี้
ห้าตัวห้าตัวมันวาดอะไรวะ
โอ้
มันวาดอะไรวะ
เอ้ย
ตามแบบทุกอย่าง
อ่ะ
หนูว่าตามแบบทุกอย่างเลย
โอ้
มันเร็ว
ก็ก็เข้าใจนะเวลาน้อยอ่ะแต่มาขีดขีดเดียวไม่เอา
โอเคเราจะมาดูกันนะครับอันแรกของมีกล้องนะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
มือสวย
เฮ้ย
มองภาพไม่ออกเลยว่าผมวาดอะไรต่อจากรูปดีวะ
เออ
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างศิลปะพี่เกรดสี่ลูกไข่หวานวาดตาม
กูรู้แล้วกูว่าตามกูว่ารูปอะไรไป
คนไหนไปไหนลุง
ไม่ทัน
รูปอะไรไปรู้แล้ว
เวลามันไม่มี
มีเวลาวาดต้นไม้กับนกแต่ไม่มีวาดคนเนี่ยนะ
ต่อไปพี่ฟอง
เฮ้ยมันเป็นช้างอยู่แต่ขี้อย่างเดียว
แล้วทำไมแล้วแล้วมันอย่างอื่นมันหายไปไหนอะฟอง
ไม่ได้
ต่อไปต่อไปไอ้ป๊อก ต่อไปเฟย
เวลา
พูดเออแม่
มีเวลา
มันไม่มีเวลาแล้ว
เวลามันน้อยลง
อาจารย์เล่นงานอาจารย์เล่นงาน
ต่อไปพี่จูน
ไม่มีเวลาเต็มไม่มีเวลาเต็มเต็มมันยังวาดไม่ทันเลย
เนี่ย
เป็นมาก
ทำไมพี่ป้องกับพี่
พี่จงภูมิใจนะอย่างน้อยขี้มันก็ยังเหมือนเดิมนะ
แล้วพี่ก้องวาดอย่างสวยเลยตอนแรก
วาดแบบไม่ดูคนอื่นเลยอะ
คือ ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปอ่ะแต่ขี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เขาคงที่หายไป
พัฒนาการจากช้างนะครับที่อยู่ในป่าคนเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างคนหายเหลือแต่ช้างขี้ นกเหลือหนึ่งตัวเพราะโดนยิงตาย หลังจากนั้นทุกอย่างหายสาบสูญไปเหลือแต่ช้างกับขี้มารูปนี้ช้างเริ่มพัฒนาการหน้ากลายเป็นคนแต่ก็ยังขี้อยู่อันนี้อันนี้อะไรเฟ
เวลามันไม่เหลือแล้ว
แต่ขี้ก็ยังอยู่ ขี้ก็ยังอยู่กับเราตลอดไป แล้วก็ อะไรวะเนี่ย
พี่จูนเข้าใจในสิ่งที่วาดไหมพี่จูน
ศิลปะของพี่มาร์คนะครับ
เออ
เอ อ
อ่าแทน
เอ้ยมาที่เอง
โอ้ มึงวาดกันแต่ละคน
เวลามันเยอะแล้วมันว่าเยอะมันเข้าใจคนข้างหลังว่า
วาดเผื่อคนข้างหลังด้วยเลย
มึงไม่เห็นใจคนข้างหลังกันเลย
อ่ะต่อไปพี่ฟองเห็นภาพที่พี่มาร์ควาดเราก็ต้องวาดตามปึ๊บ
เดี๋ยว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 
กูถามหน่อยดาบ
มันเปลี่ยนไปแล้ว
ดาบ lightsaber กลายเป็นไม้กวาดได้ไง
อันนี้ไงวะ
ดาบ lightsaber กลายเป็นเอเชียนเกมเหรอ
ปักรู้แล้วมันคืออะไร
ดาบ lightsaber อาจารย์โยดา กลายเป็นไม้กวาด
ไม่เห็นมีถังน้ำอ่ะ
มีถังขยะด้วยแหละ
เอ้าเขาไม่ไปถังน้ำเหรอ
อาดู
อ๋ออันนี้คืออาทูเหรอ
ดูเหรอเนี่ย
ทำไมอาทูมันหน้าตาแปลกๆวะ
อาชูปลายแปลกๆนะกล้องนะ
นึกว่าถังน้
ยัง
ต่อไปไอ้ป๊อกวาดตามพี่ป๊อก
กลายเป็นที่ตักขยะเฉยเลยวะ
เฮ้ยอันนี้ปักแบบปักทูบไล่ผีเลยเนี่ยอันเนี้ย
หลังจากนั้นไอ้เฟน
จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นี่เอง
คุณรู้แล้วคุณรู้แล้วมันคือรูปอะไร คุณรู้แล้ว รูปใคร
ทำไม Star Wars มันกลายเป็นไล่ผีไม่ได้วะ
ำไม่ไหวแล้ว
Star Wars
หัวกอง
ดาร์คเวเดอร์กลายเป็นผีกับไม้กวาดอย่าเข้ามานะ หลังจาก
หลังๆไม่ใช่ไม้กวาดละ
เป็นที่ตะขยะไล่ผี
<laughs>
ของพี่จูลี่
ยูลี่
ก็วาดเหมือนลุงเลย
เออ
มันไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย สี่สี่คนหลังเหมือนกันหมดนะเว้ย
เออดูยังไงว่าดาบ Star Wars กลายเป็นไม้กวาดเนี่ย พี่จูลี่นะครับศิลปะพี่จูลี่
เฮ้ย
เดี๋ยวนะผมว่าผมไม่ได้วาดแมวนะที่ผมวาดนะ
ฉันก็ไม่ได้วาดเหมือนกัน
สรุป
มันกลายเป็น
ต่อมาไอ้ป๊อก
เหมือนนกฮูกเลย
ไอ้ป๊อก เวลาเริ่มเหลือน้อยแล้วเวลาเริ่มเหลือน้อย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยว คอยดูว่ามันกลายเป็นอะไร
มี ดูพี่ก้อง
นี่ไง นี่ไงจุดเปลี่ยน
เจอเจอตัวการแล้ว เจอไปที่เจอ
แมวกูกลายเป็นขี้แล้ว
จุดเปลี่ยนมาอยู่นี่ไง
หมาเห่าแมวกลายเป็นหมาเห่าขี้
แล้วหมามันเป็นอะไรวะเนี่ย
คือไม่ไหวแล้วนะ ดูจากพัฒนาการของแมวพัฒนาการของแมวเหลือแต่ตัวเหลือแต่ก้อน
เละ
หมา
ป่าป่านี่น่าจะกลายเป็นดักแด้แล้วอ่ะตอนนี้
ห้องยังอยู่ลูกไข่ อะไร
อะไรเนี่ย อะไรนะ
เวลามันหมดก่อน
อะไร
ทำไมแมวมันกลายเป็นขี้ได้วะ อ่ะต่อไปศิลปะของลูกไข่นะครับ
ประกวดภาพวาด
ลูกไข่ปั๊บ มันมันคล้ายๆกับภาพเมื่อกี้นะ
มา มีหมา มีหมา
มันคล้ายๆกับภาพเมื่อกี้นะ
มาเห่าอะไรลุงไปต่อแห้งเหรอ
น่าจะใช่
ทำไมหมาเป็นลายจุด
มามามาเป็น ลิสีดวง
ไอ้แม่มีเวลาวาดก็วาดเลยสิเว้ย
ไปตั้งแต่ภาพที่สองแล้ว
อ๋อ
ไอยพี่พี่ว่าพี่พี่ว่าพี่ทำสีใบตองชัดเจนเลย
ตัวเหี้ย
อ๋อแล้วก็ว่าอะไรดีนี่
ไอ้ยังน่ารักเชียว
โอ้ยหมาเยิ้ม
ก็บอกแล้วว่า
หมาเยิ้ม
บอกนึกว่ามันคือใบกัญญา
ตายเยอะมาเชียวไอ้ป๊อก
ตายเยอะ ไอ้ใบนี่มันแปลกๆนะ ไอ้ใบนี่ไอ้ห้าแฉกเนี่ย
บอกนึกว่าใช่มันเลยจัดมาเลย
จากหมาเห่าใบตองกลายเป็นหมาเห่ากัญชา อะไรเนี่ย แต่อันนี้มันดูไม่เหมือนหมาเลยมันเหมือนเป็ดมากกว่าตัวพิจุลีนะ
แล้วของไอ้มาร์กอะ
เหมือนไดโนเสาร์
เห็นใจกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
เกือบเกือบเป็นจระเข้
ต่อไปศิลปะของพี่ฟอง ปัง
อยากเข้ามา
แล้วทำไมต้องรู้สึกไม่ได้ไม่รูปนี้เลยวะ
กูอยาก ถามหน่อยมันถืออะไร
โลกกันลัน
โลกัปตันผีถือโล
ผีถือโล่กัปตัน
ผีถือโล่
กัปตัน
คนดีมีคุ้มไง
อ๋อ นี่ผีกุ๊บ
หายไปไหน
เอามันรวมร่างมันรวมร่าง
รวมร่างกันแล้ว
โล่โล่รวมแล้ว
ใกล้ใกล้เคียงกับตัวกาวแล้วตอนนี้
มันรวมร่างไอ้โลนะกูก็ว่าอยู่กูจำได้มันมีสีแดงกับสีน้ำเงินกูเลยจำสีผีเลย ต่อไปไอ้มาร์ค
ไม่เคยว่าอะไรเนี่ยมันบอกเลย
นิวแลบลิ้น
เออได้เออ
ยังจะตามสีตามสีผีเหรอ
อันเนี้ยไปหนัก
ผีหายแล้ว
มันไม่ทัน
เหมือนเดะอะโท
ดูไอ้เฟย์
ก็มาเดะเดะ
ไอ้เฟย์นะฮะ
ไอ้เฟยไอ้ไรวะเนี่ย
ไอ้แม่
ว่าไม่ทันเลย
ไอ้เจ๊ กลายเป็นตัวจีเฉยว่ะ
จี
บอกบอกแล้วไข่มันวาดมากี่เดียวเนี่ย
จากคนดีมีกูกลายเป็นตัวจี จบบริบูรณ์ ดีนะมันไม่จบลงที่ขี้ค่ะ
เกือบแล้วความเหลือง
จริง
เออ
เหลืองคล้ายๆกันเลยนะ
เหลืองเหลืองนี่ก็เกือบแล้ว
เอาต่อไปศิลปะของพี่ป๊อกนะครับ เฮ้บ รถไฟว่ะเอ้
เฮ้ย โอ้
ย
เราไม่ได้ไม่เคยวาดอ่ะบอกได้เนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะต่อไปพี่มาร์ควาดต่อเวลาที่น้อยลงเฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงต่อไปพี่จูลี่วาดต่อในเวลาที่น้อยลง
มันเริ่มเหมือนจะ
เรือดำน้
กลายเป็นเรือดำน้ำแล้วล่ะกูรู้แล้วว่ารูปอะไรกูคุ้นๆละ หลังจากนั้นลูกไข่วาดต่อในเวลาที่น้อยลง
อะไรวะ อะไรวะลูก
กูจับไม่ทัน
ลูกอธิบายทีคืออะไร
หลังจากนั้น
เห็นอะไรเหมือนมีอะไรเติมเติมไม่รู้ไง
พี่ฟองวาดต่อในเวลาที่น้อยลง
เหมือนลูกแป๊ะ
พี่ก้องวาดต่อในเวลาที่น้อยลง
อะไรวะ
มันกลายเป็นอะไร
โอ้ก็มัน มันง่ายอะมันเลยเป็นแบบนี้เลย
ไอ้เฟ
รถไฟมันกลายเป็นอะไรวะ
ไอ้เฟเทสี ไอ้เฟเทสีหน่อยก็ได้เฟ
ผมดำหน่อยก็ได้เป๊ะ
ำไม่ทันแล้ว
เฟไม่เทสีเลยเหรอเฟ
เวลาเหลือน้อยนิด เอาคล้ายๆพอ
ศิลปะของพี่เฟย์นะครับ
พี่ หนูขำหนูปอดหนูโยกไปแล้วตอนเนี้ย
บอกแล้วให้เตรียมปอดไว้ให้พร้อม อะไร
อะไร ไอ้เฟ ไอ้เฟ
ไอ้เฟย์มึงวาดอะไร
มึง
กู
มึงเล่น
เนี่ย
รู้แล้วของใคร
เกมเยอะเกินไป มึงเล่นเกมเยอะเกินไปเฟ
กูรู้แล้ว
มันเล่นเกมเยอะเกินอ่ะ
กูยังนับไม่หมดเลยว่ามีกี่ตัว กูจำใจต้องเข้าไปว่า
ลูกไข่ ลูกไข่ ลูกไข่เสร็จพี่ฟอง นองเลือด
อ๋อบอกว่าต่อจากพี่ฟองสินะ
โอ้ยมีตุ๊กตายาวอ่ะ
สุดท้ายจบที่พี่ก้อง
ยังอุตส่าห์จำได้
กูกำลังคิดอยู่ว่ารูปไหนวะ จนมันมาถึงอันอันที่นอนกองกันเยอะๆเนี่ยกูเริ่มนึกออกแล้ว
โอ้แล้วมันมีตั้งกี่ตัวเนี่ยจะทันนับไหมเฟ
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม